นายสันติ สระทองดีนำทัพรับรางวัล พระธรณีทองคำ บุคคลต้นแบบของแผ่นดิน ประจำปี 2565 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 1 พฤษภาคม 2565 ชมรมสายใยไทยแทนคุณแผ่นดิน นำโดยอาจารย์เมธาเทพิทักษ์ จัดงานพิธีมอบรางวัลเชิดชูเกียรติ พระธรณีทองคำ บุคคลต้นแบบของแผ่นดิน ประจำปี 2565 ในโครงการกิจกรรมรณรงค์การทำความดีเพื่อสังคมไทย ภายใต้แนวคิด สร้างชาติ สร้างไทย เพื่อมอบให้กับศิลปิน ดารา นักธุรกิจชื่อดังมากมาย โดยได้รับเกียรติจากหม่อมสุพรรณีชุมพล ณ อยุธยา ที่ปรึกษากิตติคุณ เป็นประธานมอบรางวัล ณ ห้องประชุมสนมสุดพิทักษ์ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต และหนึ่งในบุคคล องค์กร ที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกและพิจารณา จากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับรางวัลดังกล่าว ในสาขาผู้ทำคุณประโยชน์ต่อแผ่นดินและประเทศชาติดีเด่น คือคุณสันติ สระทองดี ผู้อำนวยการอาวุโส สำนักงานคณะกรรมการป้องกันอาชญากรรม และช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชน
ค่ะก่อนอื่นเดี๋ยวแนะนำตัวคุณผู้ชมสักนิดนึงค่ะ
ครับผมสันติสระทองดีนะครับผมผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันอาชญากรรมและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนนะครับ
ค่ะ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับสำหรับกรรมการที่ได้ให้ โอกาสนะครับได้เสนอคัดเลือกให้ผมได้รับรางวัลนี้นะครับก็จะเป็นหนึ่ง นะครับอีกความภาคภูมิใจนะครับของตัวผมเองและก็องค์กรนะครับแล้วก็เรียนไปถึงสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นหน่วยงานบังคับบัญชาด้วยนะครับ ก็ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ปี 62 นะครับภารกิจนะครับก็คือหมายความว่าเราต้องช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายนะครับที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ หาทนายความให้กับประชาชนที่ ไม่รับความเป็นธรรมเหลื่อมล้ำไม่มีเงินในการที่จะต่อสู้กระบวนการในคดีนะครับรวมไปถึงช่วยเหลือหน่วยงานของรัฐนะครับในการที่จะวิเคราะห์ในไม่ว่าจะเป็นอาชญาวิทยาศาสตร์หรือว่าคดีดังๆหลายๆคดีที่ผ่านมานะครับซึ่งก็ ปัจจุบันก็จะมีระบบยุติธรรมทางเลือกนะครับก็ ประชาชนสามารถ เข้าถึงได้นะครับปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้ยากเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับก็มีสื่ออะไรประมาณนี้ครับผม
ในปีปีหนึ่งเรามีการในการคัดเลือกช่วยเหลือผู้ที่ประสบปัญหายังไงบ้างอะคะ
ครับ ก็เราจะดูก่อนว่านะครับข้อที่1ประชาชนคนนั้นเนี่ยนะครับมีฐานะเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้หรือไม่ด้วยตนเองนะครับ
อืม
ก็คือถ้าเกิดว่าไม่เราก็จะ มีพิจารณาเลยครับไม่เราจะไม่มีเกณฑ์การคัดเลือกอะไรมากมายเลยครับในหน่วยงานเพราะว่ากระบวนการยุติธรรมมันรอไม่ได้ครับเวลารอไม่ได้ครับผม
อืม อืม อืมเคสส่วนมากที่เราได้ช่วยเหลือไปผลเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ผลก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหน่วยงานของรัฐที่จะมีปัญหากับประชาชนเสียเอง
อืม
เพราะว่าประชาชนไม่สามารถเข้าถึงกระบวนการตั้งแต่ต้นได้ตั้งแต่ชั้นสอบสวน
อืม ค่ะ
เจอตำรวจเข้าไปก็กลัวแล้วประมาณนี้ครับ
อา
ประมาณนี้ก็ขอให้ตั้งสตินะครับเวลาประชาชนหรือว่าใครก็ตามที่ถูกกล่าวหาหรือว่ามีปัญหาเรื่องคดีความก็ขอให้ตั้งสติแล้วก็ เอาความจริงไปพูดตั้งแต่ต้นเราต้องไปพูดแต่ต้นก็จบครับประมาณนี้ครับ
อืม
มีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือเยอะไหมคะ
ครับ ก็เยอะครับที่ผ่านมาก็รับผิดชอบมาก็48คดีครับผม
อืม
ครับผม48คดีก็มีคณะทำงานหลายๆคณะ ซึ่งคณะทำงานเราก็ต้อง เก็บไว้เป็นความลับบางส่วนเพราะว่าถูกคุกคามตัวผมเองก็โดนขู่
อืม
โดนคุกคามโดนอะไรพวกนี้เหมือนกันถูกดำเนินคดีเหมือนกันฮะ
ค่ะ
แต่ว่าเราก็ต้องต่อสู้กันไปครับผมแต่ผลสุดท้ายก็ผมก็ไม่ได้จำคุก
ค่ะ
เพราะว่าผลของความเป็นจริงเราได้อุทิศเวลาแล้วก็อุทิศ งบประมาณนะครับเราไม่เคยรับบริจาคจากไหนประมาณนี้ฮะ
อืม
โดนขู่ยังไงอะคะ
อา
โดนขู่ก็ข่มขู่หมายความว่าข่มขู่เฮ้ยหยุดนะห้ามมานู่นนี่นั่นประมาณนี้ครับ
ห้ามยุ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
สายตรงโทรมาเลยครับผมหรือไม่ก็จะมีวิธีการค้นบ้านเราบ้างอะไรบ้างผมพูดง่ายเยอะแยะไปหมดครับ
อืม ค่ะ
ดังนั้นก็ขอถามว่าทำงานบางทีมันท้อไหมท้อนะฮะเพราะบางทีถามว่าทำไปเพื่ออะไรฮะแต่สิ่งที่สำคัญก็คือเพื่อความยุติธรรม
อืม
นะครับประมาณนี้ครับผม
ค่ะนอกจากท้อแล้วเรากลัวไหม
อย่าง
กลัวไหมครับก็มีบ้างฮะกลัวเรื่องครอบครัวประมาณนี้ครับส่วนมากตัวเองไม่มีปัญหาจะเป็นเรื่องครอบครัวมากกว่าครับผมแต่ก็ดีที่ได้กำลังใจจากผู้บังคับบัญชาแล้วก็น้องๆที่ทำงานทุกคนครับ
อืมเรามีการให้คำแนะนำยังไงบ้างคะกับเคสที่มาขอความช่วยเหลือแล้วโดนข่มขู่แบบเนี้ยค่ะ
สำหรับเคสที่โดนความช่วยเหลือนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นในคดีที่เป็นคดีอาญาที่เขาเข้าไม่ถึง
อืม
นะครับก็คืออยากจะให้คำแนะนำนะครับในเบื้องต้นว่า เราก็ต้องตั้งสติก่อนนะฮะว่าเราได้ไปสร้างความเสียหายกับการกล่าวหานั้นหรือไม่นะครับ
อืม
ถ้าเกิดว่าเราได้สร้างความเสียหายก็ต้องเยียวยาไปครับก็ต้องยอมรับกันไปไม่ต้องใช้กระบวนการต่อสู้อะไรให้ยากมากมายเลยครับประมาณนี้ครับ
อะสุดท้ายอยากให้ฝาก
ครับผม สุดท้ายนะครับก็ฝากไปถึงนะครับ ทุกท่านนะครับประชาชนหรือว่า พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมนะครับก็ขอให้ตั้งใจทำงานต่อไปแล้วก็ประชาชนท่านใดที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับก็กระทรวงยุติธรรมก็มีฮะกองทุนยุติธรรมทั่วประเทศนะครับ
อืม
ทุกจังหวัดนะครับสำนักงานยุติธรรมจังหวัดนะครับก็ลองเข้าติดต่อดูนะครับสำหรับใช้ชีวิตอย่าประมาทนะครับผมประมาณนี้ครับทุกๆลมหายใจครับครับผม
แล้วสำหรับของส่วนของท่านเองมีเบอร์โทรศัพท์หรืออะไรที่แบบว่าติดต่อโดยเป็นพิเศษ
มีครับเบอร์ตรงสำนักงานนะครับ02นะครับ1147339นะครับเบอร์ตรงของสำนักงานก็จะมีขั้นตอนการติดต่อก็จะมีให้เลือกนะครับว่าติดต่อเรื่องอะไรประมาณนี้ครับผมครับ